ครับเพื่อนพ้องน้องพี่ วันนี้จะขอนำเสนออีกสองรุ่น รุ่นสงครามเกาหลีหนึ่ง และสอง นะครับ เพื่อบันทึกไว้ใน ช่องพระแท้สบายใจในทาง YouTube ให้นักสะสมรุ่นใหม่ๆได้แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมกันนะครับก่อนอื่นก็เช่นเคยครับหากวันใดวันหนึ่งตกเป็นลูกค้ากัน ผมใช้ธนาคารเดียวนะครับธนาคารกรุงเทพเลขที่นี้เลยนะครับ หรือท่านใดมีอยากจะแบ่งผมก็ติดต่อตามช่องทาง นะครับตามช่องทางที่ให้ไว้นี่เลยตามนี้ผมอธิบายสั้นๆเนาะเพราะว่าเกรงใจคนเก่าที่เข้ามาดูนะครับเดี๋ยวมาชมภาพเลยครับ นะครับ ก่อนอื่นก็ให้ชมภาพตามนี้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาแล้วก็จะใช้เวลาไม่มากเพราะมีสองรุ่น นะครับนี่คือรุ่นแรกปีหนึ่งแปด หรือรุ่นพิเศษหลวงพ่อหลิวนะครับยุคนั้นยังหลวงพ่อหลิวแล้วก็เป็นเหรียญงานนะครับทอดพระป่าสามัคคีวัดสนามแย้ปีหนึ่งแปด ดังนั้นจุดจดจำเนี่ยเต็มเหรียญเลยครับเป็นเหรียญอีกรุ่นหนึ่งที่ ที่นักสะสม รุ่นใหม่ๆ หรือรุ่นเก่าเนี่ยก็หากันอยู่นะครับ แล้วถ้าท่านไปเจอแล้วเวลานี้มันมีเก๊ดัดดื่นเลยนะครับทั้งรุ่นหนึ่งรุ่นสอง นะครับแน่นอนแล้วเพราะมันมีค่านิยมพุ่งแรงนะครับราคาไปไกลมากนะครับเนื้อนวะนี่ก็เล่นกันเป็นหมื่น ฉะนั้นเหรียญนี้ผมไม่รู้ว่าเนื้อนวะหรือทองแดงเพราะนวะและทองแดงสร้างมาคล้ายๆกัน คือไม่ต่อโค้ดพิมพ์เดียวกันตัวตัดเดียวกัน เหมือนกับยันวน ปีสามห้าหรือ อะไรสร้างโบสถ์หนองอ้อปีสี่สิบ ซึ่งจะมีสองเนื้อเช่นเดียวกันก็จะต้องพิสูจน์เนื้อในลักษณะที่มีความแม่นนะครับแต่ผมไม่แม่นนะครับผมไม่แม่นผมจึงไม่กล้าไปฟันธงว่าเหรียญนี้คือเนื้อวะนั้นผมตีเป็นทองแดงไว้ก่อนนะครับ ดังนั้นก็ไม่ได้มีให้แบ่งให้ท่านผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งผมมีเกินกว่าหนึ่งเหรียญนะครับ ผมยินดีแบ่งหรือท่านใดมีอยากจะแบ่งผมก็ยินดีราคาคุยกันหลังไมค์ได้ถ้าท่านจะแบ่งผมนะครับ ดังนั้นเป็นเหรียญที่หากัน พอสมควรเป็นเหรียญที่เขาเรียกว่าอะไรนะครับสร้าง พิธีปลุกเสกนี่โบสถ์ลั่นเลยเปรี้ยๆเลยครับแล้วก็มีฝุ่นละอองหล่นลงหล่นลงมาเกลียวกราวเลยเป็นพิธีที่มีอภินิหารแสดงถึงอิทธิฤทธิอภินิหารต่างๆนะครับ ชื่ออีกเรียกขานหนึ่งก็คือสงครามเกาหลีนะครับ อันส่วนข้อมูลเนี่ย ท่านไปศึกษาหาความรู้ต่อเท่าที่ผมทราบเนี่ยคือถ้าสงครามเกาหลีเนี่ยมัน มันจบลงนานแล้วนะครับก่อนปี สองพันห้าร้อย แต่เนี่ย ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด มาสร้างนะนั้นมันมันเกี่ยวพันหรืออะไรยังไงแต่ข้อมูลแว่วๆมาคือว่า ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสงครามเกาหลีหรือข้าราชการไปรบสงครามเกาหลีในคราวนั้นเนี่ยท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่หลิวท่านได้มาท่านได้ท่านได้มาสร้างแล้วก็ให้หลวงปู่หลิวปลุกเสก ก็สร้างจำนวนจำกัดนะครับสมัยโบราณก็คงไม่ได้สร้างเยอะจึงมีราคาค่างวดค่อนข้างไปเร็วแล้วก็แล้วก็หากันมีค่านิยมสูงงั้นนวะเล่นกันแพงมาก งั้นทองแดงก็เล่นกันหลายพันอยู่นะครับ ผมจะไม่พูดเรื่องราคาเพราะไม่ได้มาเสนอแบ่งปันนะครับเพราะว่า ถ้าได้วันวันใดวันใดวันหนึ่งผมมีเกินกว่าแต่วันนี้มีสองเหรียญครับแต่ว่ายังยังไม่ได้แบ่งใครนะครับยังไม่ได้แบ่งใครดังนั้นจุดสังเกตจดจำเนี่ยก็คือลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ อันนั้นแผ่นเหรียญพื้นเหรียญให้ดูได้หมดเลยเนี่ยที่ผมดึงให้ดูเนี่ยครับแผ่นเหรียญนะครับเนี่ย ลักษณะท่านจดจำเลยนะครับเนี่ย นะจดจำเลยนะครับเนี่ยดูได้หมดเลยนะครับแต่ละเกเวลาปลอมมาท่านก็ดูเส้นสายลวดลายมันเหมือนของเราไหมมันเหมือนที่ผมนำเสนอนี่ไหมนะหูเจาะรอยเจาะดังนั้นต้องเคี่ยวตรงนี้ก็สำคัญนะครับเนี่ยผมให้ดูเลยเดี๋ยวผมจะเทียบตัวตัดให้ดู ตัวตัดมีความดุดันมีความเข้มขลังมากแล้วก็เนื้อหนาณสมัยนั้นคือใช้วัสดุค่อนข้างดีเยี่ยมเลยครับยุคนู้นนะครับ ปีหนึ่งแปดนะครับ ก็พระสี่สิบกว่าปี นะครับพระสี่สิบกว่าปี ดังนั้นโอ้ ความเข้มขลังหรือความดุดันความสวยงามนี่ถือว่าโอเคเลยครับในการจัดสร้างการผลิตนั้นเนี่ย ก็ต้องยกเครดิตให้ผู้จัดสร้างนะครับนี่ครับ นะตัวสังเกตท่านดูให้ดีนะครับพอพานหอหีบอะไรต่างๆแล้วพลิกไปดูด้านหลังท่านดูต้องสอเสือ สอเสือท่านดูนะมีความเป็นพิเศษแล้วก็เส้นสายลวดลายเนี่ยมีนะครับเดี๋ยวผมดึงให้ดู เห็นไหมครับเห็นไหมเดี๋ยวผมดึงให้ดูนะเดี๋ยวผมดึงให้ดู นะครับพอเห็นไหมครับตรงยอยักษ์นะผมเรียกยอยักษ์หรือรอเรือสองตัวเนี่ยครับเนี่ยยันตัวเนี้ยนะครับ จะมีเส้นสเกล เส้นมันเส้นผมบางๆเล็กกว่าเส้นผมนะครับเส้นตรงนี้สองเส้นแล้วก็มีแถวนี้ก็มีนะครับ เส้นแตกยอดยันนี่ก็มีนะครับนั้นขอบเหรียญเนี่ยดูได้เดี๋ยวผมจะลองลองเอียงให้ดูว่าท่านเห็นหรือเปล่านะขอบเหรียญนี่ดูลักษณะนี้ดูได้หมดเลยนะครับรอเรือเนี่ยสองตัวเนี่ยดูได้รอเรือยอยักษ์อะไรเนี่ยครับดูได้นั้นเส้นตรงนี้ดูได้นะครับเดี๋ยวผมผมจะไม่อธิบายแล้วผมจะดึงให้ดูนะครับเดี๋ยวเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมจะเอียงเอียงให้ดูนะครับจะเห็นไหมครับเริ่มเห็นแล้ว ต้องรอเรือสองตัวหรือยอยักษ์จะมีเส้น นะครับจะมีเส้น ให้ท่านได้ แอบเหลือบส่องได้นะครับ นะเส้น ไปถึงนู้นเลยนะครับแล้วก็เห็นไหมเส้นต้องเลขสองลงมานะครับเลขสองไทยนะครับสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ แล้วก็ต้องสอเสือท่านดูสอเสือนะครับ เห็นไหมท่านดูสอเสือมีความเป็นพิเศษในลักษณะสอเสือท่านก็จดจำท่านดูยันตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษมาก นะของเก๊ทำเลียนแบบท่านก็ต้องดูว่าเลียนมาแบบไหนหนาหรือบางหรือไม่มีหรือไม่มีให้หายต้องมีแล้วคมแล้วต้องสวยงามแบบนั้นนะครับต้องธรรมชาติอย่างนี้นั้นเส้นปลายก็จะประมาณนี้นะครับ เส้นสายลวดลายก็ประมาณนี้งั้นเนื้อแหลมเลือดแลบเนื้ออะไรต่างๆก็ต้องดูนะครับลักษณะแผ่นเหรียญ นะลักษณะ ของวัดสนามแย้ท่านก็ต้องดูด้วยนะครับเนี่ยผมพลิกให้ดูหมดเลยนะครับตัวหนังสือสวยงามมากนะครับยังอยู่ในสภาพดีเหรียญนี้นะครับ อ๋อ เห็นไหมฮะแล้วขอบตัด นะครับเดี๋ยวขอบตัดจะให้ดูนั้นท่านดูลักษณะร่องรอยการตัดหูเหรียญก่อน นะครับหูเหรียญเนี่ยท่านจดจำไว้นะ เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกเหรียญหนึ่งเนี่ยท่านจดจำไว้เลยนะครับจะประมาณนี้เลยนะครับจะประมาณนี้เลย จะประมาณนี้เลยก็คือลักษณะ ดูไม่ยากแต่ถ้าไม่เคยดูก็จะยากนะครับเดี๋ยวไปดู ตัวตัด ครับเห็นไหมตัวตัดดูนะครับดูตัวตัดไว้ นะครับ ผมมีอยู่สองเหรียญนะครับผมแกะออกจากกรอบด้วยนะครับเพราะว่าผมจะดูขอบตัดนะครับ ผมก็ไม่ไว้ใจเพราะว่า หน้าตาจะเหมือนกันที่นี้เมื่อมาพิสูจน์ขอบตัดแล้วมันก็ทำให้เราไปส่องจุดอื่นนะครับไปส่องจุดอื่นก็ให้เสริมความมั่นใจให้กับเรานะครับเดี๋ยวไปดูอีกด้านหนึ่ง นะครับมาดูอีกด้านหนึ่งเห็นไหมตัวตัด นะครับตัวตัด ดุดันมากครับตัวตัดและลักษณะที่ตัดโบราณ นะปีหนึ่งแปดนี่ถือว่า อ๋อ แล้วเนื้อหนาผลิตได้เนื้อหนาแล้วก็มีความเข้มขลังมีความหนักของเหรียญ นะครับดังนั้นหูเหรียญตรงนี้นะที่ผมเรียนเมื่อกี้นะครับเนี่ยดูไว้ นะครับ นะฮะตัวเจาะที่กินเนื้อเหรียญไป กินเนื้อหูเหรียญไปนะครับต้องเป็นเอกลักษณ์แบบนี้เลย นั้นท่านไปเห็นเหรียญแบบมาอะไรมาเนี่ยทำตรงนี้เหมือนตรงนี้ไหม นะครับท่านก็ต้องดูนี่คือจุดจุดตายเลย นะจุดหลักสากล สิ่งที่ผมอ่านหรือสิ่งที่ผมแนะบางทีไม่ใช่สากลนะครับแต่ว่าเป็นข้อมูลสำหรับผม สำหรับ ส่วนตัวที่ได้ สังเกตส่องแล้วก็ จดจำแล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับก็จะประมาณนี้ก็จะประมาณนี้ นะครับก็จะประมาณนี้นะผมมีอยู่สองเหรียญนะครับไม่รู้ว่านวะทั้งสองเหรียญหรือว่าอีกเหรียญนวะอีกเหรียญทองแดงหรือทองแดงทั้งสองเหรียญนี่ผมก็เวลานี้ผมผม ยังยังงงๆอยู่เพราะว่าเอาการแยกเนื้อเนี่ยต้องไปพิสูจน์กันนะครับดังนั้นในคร่าวๆราวๆเราก็ตีเป็นทองแดงซะก่อนนะครับเดี๋ยวไปชมรุ่นที่สองกันนิดนึงก่อนปิดเกมนะครับนี่ครับรุ่นสองก็มีเก๊ดาดเดือดเหมือนกันนะครับ เหตุที่ต้องเอามารีบลงอ่ะอย่างที่เรียนไปแล้วหลายๆคลิปนะครับเหรียญของหลวงปู่หลิวเนี่ยมีเก๊ นะครับมีเก๊มีเก๊มีเก๊พอสมควรเลยนะครับมีเกือบทุกรุ่นจริงๆนะครับดังนั้นเหรียญนี้ท่านดูข้างหลังศีรษะท่านนะจะเป็นประมาณนี้นั้นจุดจดจำดูหูเหรียญประมาณนี้ดูหลังศีรษะจะเป็นเนื้อนูนๆมีปุยมีเสี้ยนอยู่นะครับนะจุดจดจำเหรียญอื่นๆก็มีแต่ผมมีอยู่หลายเหรียญอยู่แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนบ้างนะครับอันนี้อยู่ใกล้มือพอดีเลี่ยมเก็บผิวเอาไว้เนี่ยเนื้อนวะเหมือนกันครับเนี่ย โค้ดลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นโค้ดใบพัดเนื้อดอกกงจักร นะครับ แล้วก็เนื้อจะมีความยุบลงไป นะครับเนื้อจะมีความยุบลงไปหน้าโค้ดเนี่ยครับรอยลักษณะร่องรอยจะประมาณนี้จำให้ดีนะครับเห็นไหมคำว่าหลิวท่านดูให้ดี ท่านดูให้ดีนะครับผมไม่ได้มีตัวตัดให้ดูนะหาตัวตัดไม่ดูอันนี้ดูเสริมไปนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวเรามีเวลาจะทยอยเก็บรายละเอียดลงให้ครบให้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะท่านดูซอกแขนไว้จำได้ถ้าจำอย่างอื่นไม่ได้ไวๆก็ดูซอกแขน นะครับในลักษณะมีความเป็นพิเศษซ่อนอยู่เหมือนกันแล้วก็ดู สังคติดู นะดูจีวรดู เส้นประคตอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ข้างหลังไปดูจะมีตรงยันอยู่ตัวเนี้ยตัวหนึ่งนะน่าจดจำเหมือนกันนะยันตัวเนี้ยไปชิดขอบมันจะมีเนื้อนูนๆอยู่นิดหนึ่งนะครับแล้วก็หูเหรียญไม่ปริ้นมากนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับเนี่ยหูเหรียญก็จะประมาณนี้นั้นถ้าท่านจดจำได้เราๆนี้ก็เนี่ยรุ่นพิเศษเหมือนกันแต่รุ่นสองปีสามหก นั่นเมื่อกี้ปีหนึ่งแปด หนึ่งแปดกับสามหกก็มาอีกสิบเท่าไหร่สิบแปดปีให้หลังนะครับ นั้นได้รับความนิยมราคาแพงไปไกลและจึงมีรุ่นหลังเนี่ยมาสนับสนุนให้คนที่มีความศรัทธาแต่มีกำลังทรัพย์ เข้าถึงได้บ้างนะเหรียญนี้ก็นวะก็เล่นกันพันกว่าๆนะครับ นะรุ่นสองนี่เล่นกันพันกว่าๆดังนั้นผมมีหลายเหรียญอยู่นะครับแต่ว่าจะมีเนื้อนวะเนื้อทองแดงเนื้อฝาบาทรุ่นนี้ ส่วนเนื้อเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวหยุดนิดนึงมาอธิบายต่อส่วนเนื้อนี้นะครับเนื้อนี้ก็จะมีเนื้อนวะเนื้อทองแดงซึ่งอย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้ว่าไม่ได้แยกเนื้อไว้แต่หน้าตาเหมือนกันตัวตัดเดียวกันพิมพ์เดียวกันนะครับปลุกเสกเดียวกัน แล้วก็จะมีเนื้อกระไหลทอง นะครับ มีเนื้อกระไหลทองและบวกเงินกระไหลทองกระไหลเงินแล้วมีหลังๆเนี่ยรู้สึกเอาไปทำซ้ำแล้วก็มีของปลอมของเกเรนแบบเอาไปทำซ้ำปนเปกันจน ออมองไม่ออกเลยว่าเหรียญทันยุคหรือว่าเหรียญแท้ไม่แท้แค่ไหนอย่างไรนะครับ แต่ว่าเหรียญ พวกกระไหลเนี่ยผมไม่มีความชำนาญที่จะเล่นก็เลยไม่ได้ผ่านมือมานะไม่มีข้อมูลจะมาเล่าให้ฟังดังนั้นสิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังก็คือประมาณแค่นี้เหรียญนี้นะครับดังนั้นจุดจดจำเนี่ยอย่างที่เรียนไปแล้วเนี่ย ตาม หน้าตานะครับดูหน้าตาหลวงพ่อหน้าตายังหนุ่มนะครับเพื่อทบทวนให้ท่านได้จดจำนะครับหน้าตายังหนุ่ม หน้าตาประมาณนี้นะ ท่านจดจำไม่ดีนะครับหน้าตาประมาณนี้ เส้นสายข้างหน้านี่ดูได้หมดเลย นะครับเนี่ยเส้นสายข้างหน้า นะฮะ อาสนะที่รองนั่งของท่านเนี่ยครับดูได้เหมือนกันนะครับดูได้เหมือนกันฮะท่านดูดีนะผมคงไม่ได้อธิบายทั้งหมดหรอกเพราะว่าจุดมันเยอะนะครับเป็นพระที่ผมก็ชอบอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันเป็นพระที่มีลายเซ็นนะครับเป็นพระที่มีลายเห็นไหมเส้นต้องยอยักษ์นี่ครับเห็นไหมเส้นเนี่ยที่ผมเรียนเมื่อกี้ทีนี้มามองเห็นแล้วเมื่อกี้หาไม่เห็นนะครับคือพุทธคุณเริ่มเปล่งปลั่งนะครับเริ่มเริ่มเมตตานะท่านเริ่มเมตตาผู้ชมแล้วก็ตัวผมด้วยนะครับว่าเออเองจำกันไว้นะครับ เหรียญแท้จะเป็นอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นจุดจดจำนี่เลยนะครับโค้ดไอ้ไอ้ขอบตัดให้ดูไปเรียบร้อยนะลักษณะข้างหลังนี่เป็นรอยตะไบเป็นรอย อ๋อเส้นเส้นเส้นเนี่ยต้องเป็นแบบนี้นะครับแล้วเป็นจริงๆเหมือนกันทุกเหรียญถ้าไม่ใช่แปลว่าท่านต้องสงสัยไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งจ่ายสตังค์นะครับเช็คให้แน่ใจซะก่อนแล้วมีการรับประกันแค่ไหนอย่างไรสำหรับเหรียญผมทุกรุ่นทุกเหรียญทุกเนื้อถ้าออกจากมือผม ผมยืนยันได้เลยนะครับ ประกันให้ตลอดชีพนะครับนั้นเล่นกับเล่นพระกับผมสบายใจส่วนท่านจะแบ่งปันผมท่านไม่ต้องประกันผมถ้าผมตกลงจ่ายเงินท่านท่านแล้วท่านสบายใจได้จบ เอาตามนั้นเลยแต่ของผมมีที่ตั้งมีที่หมายดังนั้นไม่มีวันที่จะไปหนีท่านนะครับก็คือสบายใจได้ประกันตลอดชีวิตนะครับถ้าเก๊คืนเต็ม นะเก๊คืนเต็ม ครับ ก็ชมไว้ในช่วงสุดท้ายของคลิปเนาะก็ไม่มีอะไรมากก็ฝากไว้ดังนั้นท่านก็หมั่นศึกษาแล้วก็หมั่นดูบ่อยๆท่านก็จะจดจำได้เองสำหรับนักสะสมรุ่นใหม่ๆนะครับ ดังนั้นคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันและหวังว่าผมไม่ได้พูดคนเดียวอย่างน้อยผู้ที่เข้ามาชมคลิปสามสามคนห้าคนได้ของแท้ นะจ่ายเงินแท้ได้ของแท้ไม่ไปหลงหยิบเอาของเทียมแล้วจ่ายเงินแท้ไปไว้บูชาเก็บสะสมเป็นสมบัติของลูกหลานผมก็ภูมิใจสวัสดีครับ